بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคนเลย ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วใช่ไหมคะ เรามาเรียนวิชาอะไรเอ่ย ตอนเช้าเรียนภาษาไทยแล้ว ตอนบ่ายเรียนวิชาการงานนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเห็นครูแล้วว่าภาษาไทยอีกแล้วเราจะไม่สอนภาษาไทยซ้ำนะคะ วันหนึ่งให้มีแค่ครั้งเดียว เจอกันแค่ครั้งเดียวก็พอแต่ละวิชา ไม่งั้นนักเรียนเครียดแน่เลยใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่ใช่ไหมคะอดทนนะคะนักเรียน สำหรับวิชาการงานครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องที่ 4 นะคะ จะจบแล้วนะ เรื่องที่ 4 ของหน่วยที่ 1 นี้จบพอดีเลยนะคะ วันนี้ครูจะสอนให้จบเลย แล้วก็วิชาการงานเราไม่เคยสอบเก็บคะแนนเลยนะคะ เดี๋ยวให้สถานการณ์ดีขึ้น วันที่ครูให้มาส่งการบ้าน วันนั้นเราจะสอบเก็บวิชาการงานนะคะ สอบเก็บคะแนนวิชาการงาน ดังนั้นนักเรียนห้ามเลื่อนผ่าน วิดีโอการสอนของครูทุกคลิปห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะเราจะมีการสอบเก็บคะแนนด้วย วิชาของครูนะ ถ้าไม่สอบเก็บคะแนนครูไม่สามารถรู้ได้ว่านักเรียนอยู่ที่บ้านนั้นทำเอง 100% หรือเปล่าใช่ไหม ดังนั้นต้องมีการสอบวัดความรู้ด้วยนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าครูแล้วนะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะนักเรียน สิ่งที่ครู ให้กับนักเรียนเป็นความรู้ที่ให้โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ครูไม่คิดตังเลยวันนี้ให้ความรู้แบบไม่คิดตังนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องที่ 4 การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเห็นไหม เห็นรูปนี้ไหมเอ่ย รูปอะไรคะ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำแสดงว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับการใช้น้ำนะคะ การใช้น้ำก็เป็นทรัพยากรที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาเหมือนกัน ทุกอย่างบนโลกนี้เป็นทรัพยากรหมดเลยนะคะ สิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะคะ ดังนั้นเราเมื่อได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้วเราต้องใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นมันยังคงอยู่กับเราอีกยาวนาน นั่นก็คือเราได้ใช้แบบยาวนานเลยนะคะ หลายปีไปเลย เราต้องรู้จักการประหยัดด้วย วันนี้มาเรียนการใช้น้ำอย่างประหยัดต้องปฏิบัติตนอย่างไรครูมี 5 ข้อสั้นๆให้นักเรียนแค่นั้นนะคะ ข้อที่ 1 ขณะที่เราล้างหน้าหรือว่าเราอาบน้ำอยู่นะคะนักเรียน เราไม่ควรที่จะเปิดน้ำให้มันไหลทิ้งไว้ เมื่อน้ำมันเต็มแล้วเราก็ควรจะปิดก๊อกน้ำหรือว่าช่วงขณะที่เราอาบน้ำฟอกสบู่สระผมหรือว่าช่วงแปรงฟันล้างหน้าเราก็ไม่ควรที่จะเปิดน้ำทิ้งไว้ เพราะเวลาเราเปิดน้ำทิ้งไว้เราแปรงฟันเราล้างหน้ามันเพลินใช่ไหมคะ ลืมทีนี้ลืมต้องปิดน้ำไปเลยนะคะ ข้อที่2การซักผ้าด้วยมือไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลาที่เราซัก เช่นเดียวกันเลยบางทีซักผ้าซักมือ มันเพลินเหมือนกันนะคะเพลินจนลืมปิดน้ำดังนั้น ควรจะปิดน้ำถ้าหากเราไม่จำเป็นที่จะใช้มันนะคะ ข้อที่3น้ำที่เหลือจากการซักผ้าหรือว่าถูผ้าเราสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ น้ำที่เหลือจากการซักผ้าไม่ใช่น้ำเฟบ ไม่ใช่น้ำที่ผสมกับน้ำผงซักฟอกตรงนั้นนะนักเรียนคือน้ำเป็นน้ำสุดท้ายแล้วน้ำสุดท้ายของการซักผ้านะคะหรือว่าน้ำของการถูผ้า ของการถูบ้านไม่ใช่ถูผ้าของการถูบ้านเราก็สามารถไปรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ ข้อที่4ขณะล้างผักหรือว่าผลไม้จานชามและแก้วน้ำไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้เหมือนกันค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเพลินอีกข้อที่5หากพบการรั่วไหลของน้ำตามท่อน้ำหรือว่าก๊อกน้ำถ้าพบรอยรั่วเราก็ควรบอกพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองของเราให้รีบซ่อมทันที ไม่งั้นถ้าเราปล่อยให้มันรั่วน้ำมันไหลออกมา ค่าไฟเยอะไหมคะค่าน้ำค่าไฟบ้านเราเยอะไหม เยอะค่ะ เยอะดังนั้น ควรรีบบอกให้ผู้ปกครองซ่อมทันทีนะคะ ต่อไปข้อที่2รูปอะไรคะนี่คือรูปอะไร รูปการใช้ไฟฟ้าหลอดไฟก็เป็นการใช้ไฟฟ้านะคะการใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดก็มีดังนี้ 1 เราต้องปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยและคอมพิวเตอร์เมื่อเราไม่ใช้งานนะคะสวิตช์ไฟทุกอย่างเลยแม้แต่ปลั๊กที่เราเสียบเอาไว้ขณะที่เราไม่ได้ใช้พัดลมเราปิดเลข0แต่ปลั๊กที่เสียบไว้มันก็ดูดไฟได้นะคะนักเรียนดังนั้นพัดลมหรือว่าไฟหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้แล้วเราควรที่จะถอดปลั๊กออกนะคะคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกัน ต้องกดปิดเครื่องทันทีนะคะข้อที่2ไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยๆแล้วก็ห้ามนำของร้อนไปแช่ในตู้เย็นด้วยไม่งั้นมันจะกินไฟเยอะนะคะ และตู้เย็นของเราก็ทำงานหนักด้วย ข้อที่ 3 เราต้องเลือกใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์อะไร เบอร์ 5พอเวลาเราไปซื้อการใช้ไฟฟ้าพวกปลั๊กไฟพัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็นเราต้องเลือกที่มีสติกเกอร์ติดอยู่ฉลากเบอร์ 5 นะคะประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ข้อที่ 4 ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อไม่ใช้งาน เมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะยกเว้นตู้เย็นตู้เย็นนี้ไม่ต้องถอดนะตู้เย็นนี้ต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลาเลยแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ในเป็นเวลานาน เป็นเวลาหลายวันหลายอาทิตย์เราก็ควรที่จะถอดตู้เย็นถอดปลั๊กนะคะ ข้อที่ 5 รู้จักซ่อมบำรุงและหมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ นะคะมันก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา คงอยู่กับเราอีกยาวนานนะคะถ้าเรารู้จักทำความสะอาดและดูแลมันให้ดีนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 รูปอะไรเอ่ย เป็นรูปกระดาษใช่ไหมคะกระดาษแสดงว่าในเรื่องของการใช้กระดาษ กระดาษนะคะใช้ยังไงให้มันประหยัดก็มีดังนี้ ข้อที่ 1 กระดาษที่เราใช้ไปเพียงแค่1หน้า กระดาษมัน1แผ่นมี2หน้าใช่ไหมคะ เราใช้ไป1หน้าเราเหลืออีก1หน้าที่เราไม่ได้ใช้เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ ใหม่ เราอาจจะกระดาษเหลือๆที่มันมีช่องว่างอยู่เราสามารถเอาไปใช้ทด คิดเลข ทดเลขหรือว่าเย็บเล่มเป็นสมุดบันทึกของเราได้นะคะ หรือว่ากระดาษที่เราใช้ทั้งสองหน้าแล้วเราก็สามารถนำไปประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างกระปุกออมสินก็ได้ใช่ไหมคะนั่นเป็นการใช้กระดาษเหมือนกันคือเราไม่ได้ทิ้งเพ่นพ่านเราก็นำกลับมาทำของตกแต่งของใช้ได้อีกใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าที่ไม่ใช้แล้วนี่เลยสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ เช็ดกระจกได้เช็ดหน้าต่างได้ เป็นวัสดุเหลือใช้ประดิษฐ์ของเล่นก็ได้ของใช้ก็ได้หรือว่าของตกแต่งก็ได้นะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์นี้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะนักเรียน เราสามารถนำมาสานเป็นตะกร้าก็ได้นะคะตะกร้าใส่ของแม้แต่จะทำกล่องดินสอก็ทำได้ โดยกระดาษนี้เลยกระดาษหนังสือพิมพ์กระปุกออมสินก็ทำจากกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ และข้อที่ 3 กระดาษที่ไม่ใช้แล้วอย่าทิ้งถังขยะนะคะ ให้เรารวบรวมนำไปขายก็ได้ ไปขายได้ตังค์ไหม ได้ตังค์ แล้วก็บางคนอาจจะ นำไปแปรรูป เป็นกระดาษกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง ใช่ไหมคะ ในเรื่องนี้ก็เป็นการประหยัดกระดาษ คือกระดาษที่เราใช้แล้ว เราก็เอากลับมาใช้ใหม่อีก ซ้ำๆซ้ำๆอยู่แบบนั้น มันก็ทำให้เราประหยัด คือไม่ต้องไปซื้อกระดาษใหม่มานะคะ แต่กระดาษอันไหนที่เราใช้แล้ว มันยังมีส่วนที่ใช้ได้อีก เรานำไปทิ้งซะแล้ว พอนำไปทิ้ง มันก็เกิดการใช้ทรัพยากรที่มาก และทำให้ เกิดเป็นขยะมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้ภาวะโลกร้อนอีกนะคะนักเรียน มีข้อเสียหลายๆอย่างเลย ถ้าหากเราใช้ไม่ประหยัดนะ ข้อที่ 4 เป็นอะไรคะรูปนี้ การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ นะคะ เราใช้ยังไงให้ประหยัดดี 1. ศึกษาคู่มือการใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือก่อนใช้งานจริงนะคะ เราต้องอ่านใบคู่มือก่อน ถ้าเราจะใช้ค้อน จะใช้กรรไกร จะใช้มีด เราต้องรู้วิธีการใช้มันก่อนนะคะ ถ้าอยู่ๆสมมติเราจะใช้ค้อนพ่อใช้ให้ไปตอกตะปู เราไม่รู้ว่าค้อนนี้ใช้ยังไง เราไป ทำซะและคิดว่าใช้แบบนี้ สุดท้ายมันตำมือเราได้ เราใช้ผิดวิธีก็ไม่ดีนะคะ ทำให้ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนั้นเสียหายได้นะคะ พอเสียหายเราก็ไปซื้อใหม่อีก ก็เกิดการไม่ประหยัดอีกนะคะ ดังนั้น อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆทุกอย่างเลย เราต้องศึกษาคู่มือของการใช้งานก่อนนะคะ ข้อที่ 2 ใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสมกับงานอย่างถูกวิธีและปลอดภัยตามคำแนะนำในคู่มือด้วย ตรงนี้นะคะ ข้อที่ 3 หมั่นตรวจสอบสภาพการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ ถ้าหมดอายุแล้วให้ ทิ้งนะคะ แต่ถ้าชำรุดเราควรรีบซ่อมแซมเพื่อไม่ให้ชำรุดมากจนซ่อมแซมไม่ได้นะคะ ข้อที่ 4 หมั่นดูแลรักษาอุปกรณ์และเครื่องมือเพื่อยืดอายุการใช้งานโดยไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ ดูแลให้ดีนะ ของใช้ต่างๆที่เราได้มากว่า พ่อแม่จะซื้อให้เรา มันต้องใช้เงินเหมือนกัน ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาเราต้องดูแลรักษาให้ดีนะคะ ให้คงอยู่กับเราอีกยาวนาน ต่อไปครูจะสั่งการบ้านในหน้าที่ 46 แล้วก็จะบอกคำตอบให้นักเรียนบางข้อด้วยนะคะ ในหน้าที่ 46 นี้จะเป็นเรื่องการใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า ตรงนี้เป็นแผนภาพความคิดนะคะ นักเรียนชื่ออะไรเอ่ย ก็เขียนชื่อของนักเรียนตรงนี้ไป วิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าของเด็กหญิงอะไร ชื่ออะไรเขียนไป หรือว่าเด็กชาย เด็กชายอะไรก็เขียนไป ชื่อของเราเองนะคะ หลังจากนั้นเขาให้มาข้อสีเขียวนี้ การใช้ยางลบ การใช้ยางลบ เราต้องใช้ยังไงให้ประหยัด ในโจทย์เขาให้มาแค่ข้อหนึ่ง แล้วก็ให้เราหาเองคิดเองอีกข้อหนึ่งใช่ไหมคะ ในโจทย์เขาบอกว่าการใช้ยางลบให้ประหยัดคือ ใช้จนหมดทุกครั้งก่อนซื้อก้อนใหม่ แล้ววิธีของเราล่ะ จะใช้ยังไงให้ประหยัด คิดมาอีกหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปในกล่องสีชมพู ใช้อย่างทนุถนอมไม่กดแรงเกินไป แสดงว่าเป็นการใช้อะไรคะ ครูเฉลย คือการใช้ดินสอไม้ นักเรียนเขียนลงในแบบฝึกนักเรียนได้เลย การใช้ดินสอไม้ แล้วก็ข้อนี้ครูก็เฉลยให้นักเรียนอีกนะคะ คือใช้ประหยัดโดยใช้จนหมดทุกครั้งก่อนซื้อแท่งใหม่ นะคะ ดินสอกับยางลบนี้จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ต่อไปในสีม่วงการใช้ไฟฟ้า นักเรียนคิดเองนะคะ ทั้งสองข้อเลย มีในหนังสือแล้วเมื่อกี้ที่ครูอธิบายให้มีในหนังสือหน้า 42 นะคะ นักเรียนคิดเองเลยการใช้ไฟฟ้าเราจะใช้อะไร นะคะ ถ้าเป็นเตารีดเราจะใช้ยังไง นะคะ และเราจะเลือกซื้อ ประเภทไหน นะคะ เราจะเลือกซื้อไฟฟ้าอย่างไรให้ประหยัดก็เขียนไปนะคะ ต่อไปในสีส้ม ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลา แสดงว่าเป็นการใช้น้ำนะคะ ก็เขียนหัวข้อใหญ่เลยว่าการใช้น้ำให้ประหยัดคือไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลา และการใช้น้ำให้ประหยัดคือทำยังไงนักเรียนตอบเองในช่องนี้นะคะ ต่อไปในสีฟ้า ใช้กระดาษทั้งสองหน้าก่อนซื้อแผ่นใหม่ แสดงว่าหัวข้อหลักคือเป็นการใช้กระดาษนักเรียนก็เขียนคำตอบเอาเลย แล้วก็คิดมาอีกหนึ่งข้อ วิธีการใช้ประหยัด ทำยังไงเขียนมาอีกหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปการบ้านในหน้าที่ 48 ค่ะ หน้าที่ 48 เขาให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยให้ยกตัวอย่างมา1ตัวอย่างลงในแผนภาพความคิดนะคะ แล้วก็ในข้อนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนแล้ว แค่นักเรียนไปเขียนเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ ดูเลยครูยกตัวอย่างยังไง แนวทางการใช้ครูจะเอาใช้น้ำและไฟฟ้าครูก็เขียน นักเรียนสามารถเขียนตามครูได้เลยนะคะ น้ำและไฟฟ้าใช้ยังไงให้ประหยัดคือ ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน นำน้ำที่เหลือจากการซักผ้าครั้งสุดท้ายมารดน้ำต้นไม้ นะคะ ไม่ใช่เอาน้ำที่ผสมผงซักฟอกนะคะ ถ้าเอาน้ำที่มาผสมผงซักฟอกบางต้นไม้มันไม่รับนะคะ ต้นไม้อาจจะตายได้ ดังนั้นเอาน้ำสุดท้ายที่เราซักผ้านะคะ น้ำสุดท้ายที่เราล้างผ้า เอามารดน้ำต้นไม้ แล้วถ้าเราใช้น้ำและไฟฟ้าประหยัดล่ะ จะเกิดผลดีกับเรายังไง ถ้าเราปฏิบัติต่อตนเองคือเป็นคนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติล่ะ จะเป็นยังไงคำตรงข้ามจากข้อความนี้แหละนักเรียนไปเขียนนะคะ แล้วถ้าเราปฏิบัติผลดีที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวเป็นอย่างไร คือทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติจะเกิดผลเสียต่อครอบครัวอย่างไร เขียนไปเลย ถ้าเราใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างฟุ่มเฟือยไม่ประหยัดผลเสียต่อครอบครัวคืออย่างไรก็เขียนเอาไปนะ ต่อไปข้อที่ 4 นักเรียน ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ แล้วนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรเขียนตามครูได้เลยนะ เข้าใจว่าการใช้พลังงานและทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานประเภทต่างๆ เป็นสิ่งที่มีวันหมดไปนะคะ หรือว่าเสื่อมสภาพได้ถ้าหากเราใช้ไม่ถูกวิธี ดังนั้นทุกคนควรร่วมมือกันใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ เพื่อให้ทรัพยากรนี้จะคงอยู่กับเราอีกยาวนาน นี่คือครูยกตัวอย่างให้ หลังจากนั้นนักเรียนทำหน้า 47 48 และ 46 47 48 49 และ 50 นะคะ เดี๋ยวไปในหน้าของครูก่อน ไหนแล้วหน้าของครู เอาหน้าครูขึ้นมา หน้าครูไปไหนแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 46 ถึง 50 นะคะ ไม่เยอะเลย เพราะว่าครูเฉลยให้นักเรียนแล้วนะ ดังนั้นนักเรียนคนใดที่ทำเสร็จแล้วส่งให้ครู ภายในวันนี้นะคะ ภายในวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์ถ้ามีคาบครูจะ เฉลย แบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนได้ดูว่านักเรียนทำถูกต้องหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมส่งนะคะ ในแชทส่วนตัวค่ะ ครูรออยู่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์